สวัสดีครับพี่น้องช่องบักเเสบchannel นะพี่น้องมื้อนี้สิ ชวนพี่น้องมากินตำบักฮุ่งเส้นนะพี่น้องตำบักฮุ่งเส้นตำบักฮุ่งยาว นี่พี่น้อง ตำบักฮุ่งยาวนะพี่น้องเนาะอันนี้เส้นตำบักฮุ่งนะพี่น้องนะนี่ก็มี ไอ้ฮอทดอกนะพี่น้องฮอทดอกใหญ่เนี่ยก็มีผัก มีมะเขือเขือม่วงนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก่อนสิกินก็จวดจักบาทก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็น ช่องน้องใหม่นะพี่น้องเนาะฝาก เบิ่งฝาก ดูในเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่พี่น้อง เส้นตำบักหุ่งนะพี่น้องนะ ฮอทดอก เรื่อง เกลือปลูกเองนะกรอบ ที่บ้านสวน โหระพา ก็ไปตำกินเบิ้งได้พี่น้อง เขาเคยฝานมันจะบักหุ่ง แบบ เส้นเป็นอันนี้แบบ เนี่ย บักหุ่งเส้นยาวพี่น้อง พี่ นี่ยาวอัดลาดพี่น้อง ใส่บักกอกหอมๆ แซ่บพี่น้อง ช่วง 5-6 โมงแลงพี่น้อง6:30พี่น้อง สีสัน <coughs> นี่ครับ <coughs> เข้าท่าดีพี่น้อง ใจไปแดกนัวๆเลยพี่น้อง นี่มันหาได้ซ้ำนี่พี่น้อง มันมีพวกแคบหมูขนมเส้น ขนมจีนมันก็สิแซ่บอีกแบบนึงพี่น้อง นะครับทำยังไง โทษครับ ครับ ข้างๆ พี่น้อง เดี๋ยวบ่ค่อยชัดครับ กล้องบ่ค่อยดี จักเป๊กก่อนพี่น้อง นะครับ แซ่บๆ กัน นี่ผมใส่กอกน้ำเลยพี่น้อง นี่กอกน้ำ กอกน้ำ แล้วก็ใส่บักกอกบ้านเฮา ใส่หมากหุ่งนะพี่น้อง เส้นมะละกอ ก็ยัง นัวปลาแดกขนาดเลย โทรศัพท์เดี๋ยวก็ตัดแจ้ง <laughs> ตัดแจ้ง คลิปนี้ก็ลาส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วมีหยังกินแบบ ดูน่าถ่าย ดูน่ากิน เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะ นี่ก็ค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะ กล้องโทรศัพท์ก็บ่ดี เดี๋ยวพี่น้องรำคาญนะครับ นะครับ ขอสวัสดีครับ